โอ้ย เพื่อนๆครับ คุณเคยมี moment ที่รู้สึกว่าชีวิตมัน run บนระบบ autopilot จนเกินไปไหม แบบว่าสมองมันประมวลผลไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ได้มองซ้ายขวา หรือแม้แต่ข้างหลัง คือจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องมันเกิดเมื่อคืนนี้เอง ผมขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจไปเซเว่นแถวบ้าน พาเมียซ้อนท้ายด้วย กะจะไปซื้อน้ำแข็งกับขนมขบเคี้ยวตามประสาคนนอนดึก พอไปถึงเซเว่นเมียก็ลงไปก่อน ผมก็จอดมอเตอร์ไซค์พิงเสาหน้าร้าน แล้วก็รูดปรืดปรืดเลื่อนมือถือหาคอนเทนต์ตลกตลกดูไปพลางๆ รอเมียเลือกของอยู่ในร้าน คือกว่าเมียผมจะเลือกของได้นี่ ก็กินเวลาไปราวๆครึ่งชั่วโมงได้มั้งครับ ยืนคัดสรรราวกับจะซื้อทอง จะซื้อเพชร คือเอาจริงนะ ผมไม่ได้บ่นหรอก ก็แค่รอ รอจนเพลิน พอเมียออกมาจากร้าน มือสองข้างพะรุงพะรังไปด้วยถุงเซเว่น ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับ เมียก็ปีนขึ้นมาซ้อนท้ายเรียบร้อย ถุงของก็แขวนไว้ตรงที่แขวน ผมก็บิดคันเร่ง กลับบ้าน ขี่รถกินลมชมวิวเพลินๆ คิดในใจว่า เออ วันนี้อากาศดีดีๆไม่ร้อน ไม่เหนื่อย ไม่ต้องพูดอะไรกันเลย สบายหูสบายใจ ขี่มาได้สักพัก ประมาณ สามถึงสี่ ซอยได้มั้งครับ พอเลี้ยวเข้าซอยบ้าน อยู่ดีๆ ใจมันก็โหวงโหวงโล่งๆพิกลทำไมมอไซค์มันเบาแปลกๆ แข็งแรงขึ้นหรือ หรือว่าลดน้ำหนักลงได้ด้วยแรงอธิษฐาน ก็บิดต่อไปอีกนิด จนถึงหน้าบ้าน ผมก็จอดรถ เขี่ยขาตั้ง แล้วก็หันไปจะช่วยเมียถือของ ว่างเปล่าครับ เบาะหลังนี่โล่งโจ้งยิ่งกว่าใจตอนอกหัก ของไม่มี เมียก็ไม่มี เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ผมนี่ช็อกไปแป๊บหนึ่ง สติสตังกระเจิง เมียผมหายไปไหน รีบหยิบมือถือขึ้นมาโทร โทรติดนะครับ แต่เมียรับสายด้วยน้ำเสียงที่บวดไปถึงทรวง ไอ้บ้าเอ้ย มึงขับรถออกไปทิ้งกูไว้หน้าร้านเซเว่น กูยืนรอจนขาแข็ง โทรไปก็ไม่รับ นึกว่ามึงแกล้ง ผมลืม ลืมเมียไว้ที่เซเว่น คือตอนที่เมียเดินออกมาจากร้านน่ะ มันตรงกับจังหวะที่ผมกำลังดูคลิปหมาเต้น TikTok พอดี ผมเลยเข้าใจว่าเมียปีนขึ้นรถมาแล้ว เพราะรู้สึกว่ารถมันขยับนิดหน่อย พอของแขวนปุ๊บ ก็บิดออกเลย ไม่ได้หันไปมอง ไม่ได้ถามไถ่ไม่ได้สนใจใด ๆ โอ้ย ชีวิตคู่ครับคุณผู้ฟัง มันคือความท้าทายจริง ๆ นะ บางทีความเคยชินนี่แหละ ตัวดีเลย มันทำให้เราขาดสติไปโดยไม่รู้ตัว พออีกฝ่ายทำอะไรที่อยู่ในกิจวัตรประจำวัน เราก็อนุมานไปเองว่ามันเกิดขึ้นแล้ว สมบูรณ์แล้ว ทั้งที่จริงบางทีมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นได้ เหมือนเมียผมที่ออกมาจากเซเว่นแล้วผมก็มโนไปเองว่าเขาขึ้นรถแล้ว คือสมองมัน set default ไปแล้วว่า ออกจากเซเว่นเท่ากับเมียซ้อนท้าย โดยไม่ได้ผ่านการตรวจสอบซ้ำให้แน่ใจ เอาจริงนะ บางทีผมก็คิดนะว่า เมียน่าจะโหวกเหวกโวยวายดังกว่านี้ ตั้งแต่ตอนที่ผมบิดออกไปจากเซเว่นแล้ว หรือไม่ก็น่าจะโทรศัพท์หาผมตั้งแต่ซอยแรกๆ นิ่งเงียบเลย ให้ผมได้ run โปรแกรมลืมเมียจนจบกระบวนการ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วมันโล่งๆ เบาๆ ผมคงขี่เลยไปถึงหน้าปากซอยโน้น แล้วค่อยสงสัยว่าทำไมไม่มีใครบ่นข้างหลัง เคยมีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม หรือเคยเป็นฝ่ายถูกลืมแบบเมียผมบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าตอนนั้นคิดอะไร รู้สึกยังไง แล้วมีใครอยากบ่นอะไรถึงคนข้างๆ ที่ชอบเผลอไผลทำอะไรเป็นเปิ่นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้เลย ผมอยากรู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกที่ชีวิตโดนรีเซ็ตแบบไม่ทันตั้งตัว